ป๊าด
โอ้ย จูมนี่แม่พี่น้อง
งาม
งามงาม นี่มันงามแท้
นี่เดียวกันเนาะ สาวจันแรม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกคนครับผม กะมื้อนี้มาพ้อกันอยู่เทิงดอยคือเก่าเด้อครับ
บูป่าบูดงอยู่เด้อ
มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 6 พี่น้อง 6 สิงหา ปี 65 เด้อพี่น้อง กะมื้อนี้ก็มานำกันคือจั่งเก่าเด้อพี่น้อง สามสี่ช่องคือเก่าเนาะ ครับผม มั่วกันกัด ปูน พี่หนุ่มชนบทแชนแนลครับผม ปูน ขึ้นมานำกันแล้วกัดพี่หนุ่มอีสานบ้านเฮาครับผม กับแม่น้องขวัญเนาะ
เห็นบ่ค่ะ
ครับ นี่ขาดบ่ได้ครับ พี่วัน วรรณภาพาลุยครับผม
สวัสดีค่ะ
ไปนำกัน
ฝากเนี่ยฝากตัวได้เด้อค่ะพี่น้อง
ครับ มื้อนี้ไม้สูงอีหลีเด้อครับพี่น้อง ปูน ขึ้นอีกแล้ว ทางขึ้นก็ได้
เนาะ จุ่มแรกแหกหมานค่ะ นี่มันงามแท้
นี่เดียวกันเนาะ สาวจันแรม
จุ่มบักใหญ่เลยจ้ะ
ได้บ่ล่ะ นี่ดอกที่เป็นสีเทาๆ
โอ้ พี่น้องนี่ โอ้ งามค่ะ ดอกสอง
สองอัน ได้บ่
ขาวอยู่จ้ะพี่น้อง เป็นบ้าน โอ้ สองดอกงาม นี่ได้พี่น้อง สองบาน ช่วงนี้ก็เห็ดก็สิบานแน่เด้อจ้ะเนาะ บ่ค่อยมีจุ่มจ้ะ แตกเลยพี่น้อง ค่ะพี่น้อง
มาหุ้มกันเด้อพี่น้อง พุ่น หุ้มกันเอาด้านเดียวพี่น้อง พุ่น พุ่น ปาด
บ่เห็นเดี๋ยวก็บ่เห็น
เอาคือพอตะบาน
สาวจันแรมพ้อตะบานนะพี่น้อง บานกับบานอ่อนๆเด้อจ้า
เรานำบ่เอาแล้วเนาะ บ่เอาอยู่
มันจะขาวอยู่เด้อพี่น้อง แข็งๆ หมู่เดียวกันนะจ๊ะ มาหันบ่เห็นเนาะ มีสองบานเด้อ บานนี่งาม คือได้เอาบานนี้ บานนั้นอยากเขาแน่ละ โอ้ ขาเพิ่นก็สีอองตองดี สีชมพูอองตองดีพี่น้อง พี่น้อง
อันนั้นเฒ่าเนาะ
อยากสีเฒ่าๆ อันใต้นี่เพิ่นดำเลยนะ หมู่บักใหญ่จ้ะ แต่ว่าบานเบิด
บานเป็น 10
บานเป็น 10 เลือกเอาเนาะบ่าวต้นเนาะ นี่พี่น้อง คือเป็นเหี่ยวๆ เนาะดอก
เอาโลด นั่นแหละ
เอาพี่น้อง มันเป็นเหี่ยวๆ จังหน่อย
ขึ้นไปพี่น้อง เอาอีก ยกลุ่มกันดี จุ่มตัวน่ะ
ดอกนี้บ่คือดอก
สองจุ่มบ่ สาวจันนะ
สองจุ่ม สีเป็นตา โอ้ ในขาเพิ่นฟอเด้อพี่น้อง นั่นได้บ่ บ่าวต้น
นี่บ่ได้ก็บ่เอาล่ะ นี่
โอ้ย บ่เอาดอก
นี่ยังมีขดลางงางอยู่นี่
เนาะ คือขดลางงางแท้เนาะ
อ้าว หิน
โอ้ จุ่ม ปุ๊บ เอาได้ก่อน
นี่ เอาบานนี่ก่อน
บ่เอา บ่เอาจุ่มก่อน
ได้ลงมาแล้ว แต่แล้วเอาที่ก่อนเนาะ
จะบาน
บาน
บานพี่น้อง บานคักบานเนี่ย
บานสามบาน
ได้บ่เนาะ ได้ บานนี่พี่น้อง โอ้ย ขาเพิ่นฟอไปเบิดแล้วเด้อพี่น้อง
ตัดโลดสาวจันแรม
บ่ได้ดอกจ้า
ตัดขา ตัดขา
เพิ่นขูโขบโขบลงเด้อพี่น้อง
ล้างบ่ได้
ก็บ่ได้ ปวกกิน
โอ้ย ปวก อยู่หั่น ได้บ่สาวจันแรม ดอก พูดนี่ นั่นดอกนั่นนี่ ได้บ่ ได้บ่ ได้อยู่ บ่ได้
บ่ได้อีก พี่น้องเอาจูมดีกว่า ก็บานนี่
หลงเหลือเนาะ จูมก็ได้
เพิ่นเกิดบ่เต็มที่เนาะจ้ะ เห็ดพี่น้อง อยากอยู่ย้อน
ฝนตกแฮงแท้ๆ นี่ มื้อสองมื้อเนาะ แต่แหลมแล้วเพิ่นก็หายไปสองสามมื้อ ดินก็เริ่มแห้ง เพิ่นก็ลมวีวีพร้อมพี่น้อง เห็ดเพิ่นก็เลยบ่ค่อยออกเนาะ
เป็นลมๆ หนึ่งบาน บานสวยๆ โอ้ย มันก็ได้อยู่
บ่เอาก็ได้ที่ใส่กันเลย บ่เอาเพิ่นละ แตกทั้งสอง
บานหนึ่งจ้ะ เรียงกันเลยจ้ะ มีแต่บานนะจ้ะ จุ่มค่อยนี้ ดอกมันคือสิบ่ได้ เอาแล้วเด้อ เอาแล้วจ้ะ เอามา เอามา หมู่เดียวกัน เดิ่นเดียวกันหมด โอ้ย นั่นเด้ จุ่มหนึ่งพี่น้อง โอ้ ขาเพิ่นก็ได้ แมงกิน โอ้ นึกว่าจูมันบ่แม่นพี่น้อง บานน้อย
นี่ไหม สาวจันแรม
จุ่มหนึ่ง ก็ถือว่าออกอยู่จ้ะพี่น้อง ออกหลายอยู่เนาะ แต่ว่ามันบานเบิด ค่ะพี่น้อง เลยค่ะ นั่งเก็บไว้พับเพียบพร้อมนี่จ้ะพี่น้อง
ปะเป็นหมู่พี่น้อง พ้อเป็นหมู่เลย แต่ว่าบานเนาะ
สำหรับบานจังซี่ก็เอาไปปิ้งตำนะจ๊ะ เอาไปนึ่ง ครับผม กินกับน้ำพริก
ครับ เพิ่นก็หอมอีกแบบหนึ่งเด้ บ่กะหอมบ่คือเห็ดเขาไข่เด้อพี่น้อง เพิ่นก็หอมเฉพาะตัวเพิ่นล่ะ เป็นหอมเฉพาะ
โอ้ย แต่ดอกมันบานนี่นะ พ้ออีกแล้วเด้ เดี๋ยวไปกับพ้อบานทะเลทลายพี่น้อง
อุ้ยเนาะ ข้างหน้ามันเด้อพี่น้อง
ไปสิเต็มตาแล้ว
พี่น้องทางพุ่น ไป นำคนกันไป
มาค่ะพี่น้อง
ตั๊กแตนๆ
โอ้ย ขาใหญ่
ตั๊กแตน
เอา ตั๊กแตนขี่กัน
ลูกกับแม่
ลูกกับแม่พี่น้อง <laughs> ตั๊กแตนขี่กัน
จุ่ม
จุ่มๆ ใหญ่ๆ ค่ะ
แม่เอียงเจาะมัน
นั่นได้บ่น่ะ กองนั่นได้บ่
แตก แตก แต่ว่าก็อ่อนอยู่เด้ สาวตัวนี้ เอ้ย บ่คือดอก ล้างบ่ได้ดอกนั่น อ่ะ บ่คือเนาะ
เอาไปกะล้างบ่ได้พี่น้อง หักค่ะ
พุ่น ดอกหนึ่ง สาวจะเลี้ยมได้บ่พุ่น
อุ้ย จูมผู้ใดเตะจูม
มันย่างเตะนี่
นะ จะได้จูมพี่น้อง
โอ้ย บ่ได้
โอ้ย เดี๋ยวดอก
นี่
ดอกนี้ได้บ่นี่
ได้บ่ เอา
โอ้ย ดิ อ่อน
แง่หินเกิด
งามอยู่เลยพี่น้อง
แข็งเนาะ
โอ้ แข็ง โอ้ย จุ่ม เราจะเรียกบัวจุ่ม
โอ้ย จุ่มงามๆ เนาะ
พี่น้อง โอ้ย พ่อจุ่มแล้วจ้า พี่น้อง เอ้า <laughs> มีให้งามแต่พี่น้อง เงาะ
จุ่มเงาะ
เงาะ เงาะ ขาเพิ่นแหม สีชมพูดีค่ะ
พี่น้อง สาวจันแรมพ้อ
จุ่ม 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 จุ่ม
เต็มเนาะ เต็มน้องเด้ จักจุ่ม ไป สองจุ่ม เอาแล้วพี่น้อง
เริ่มพ้อจุ่ม
คู่มือหาจุ่มยาก เห็นจุ่มแล้วดีใจหมด
ค่ะ โอ้ย พี่น้องจุ่ม โอ้ย โดนๆ พ้อจุ่มดีใจหลาย
สามจุ่มไหม
น่า จุ่ม จุ่ม สะออนจุ่มเห็ดจ้ะพี่น้อง บ่ได้พ้อโดนนะจ้ะ มีแต่บานกับบานเนาะ ไปข้างบน เอาต้นจุ่มอยู่ข้างบน
นี่สิบ่ได้เนาะพี่น้อง แมงเจาะ เฮ้ย ขึ้นมา โอ้
โอ้ย จุ่ม
โอ้ จุ่มบักงาม โอ้ หลากหลาย ไอ้นั่นแกะ
นี่จุ่มหนึ่ง
เอ้า
พู้นน่ะ เอ้า ป๊าด พู้นน่ะพี่น้อง
ป๊าด
สันสางหลางอยู่
เลี้ยงเป็นตับเป็นตับเลยพี่น้อง
เลี้ยงเป็นตับเลยจ้ะ โอ้ย <laughs> มึงแหน่ มึงแหน่ล่ะพี่น้อง
นี่ ไปแล้ว
มื้อนี้บ่าวต้นนั่น อันนี้พี่น้อง
สาวจันแรมเหยียบบ่
เออ โอ้ย ดังเปาะบัดนึง เสียงไพเราะคือหยังพี่น้อง
บ่ได้ดอก ก็เหยียบ ก็เห็นอยู่เด้ว่าหั่นก็ได้
เออ เอา มันก็ตื่นเต้นสละ มันเห็นเห็ดหลาย พู้นน่ะ ข้างบนพู้นน่ะ
ไปขึ้นมาข้างเทิง ป๊าด หลาย
โอ้ย พี่แม่ พี่แม่
เห็นไหม
เห็นไหม โอ้ย
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ
ว้าว พี่น้องมึงเนี่ยเลี้ยงไปเต็ม แม่มีแต่อันเดียวแม่
เนาะ
แม่นจ้า กูนะ มีแต่อันเดียว
เอา เอา มีแต่อัน
พี่แม่
พุ่นพี่น้อง เสียแตะบาน
อู้ แต่นี่บานส่วนหลาย
มา มา มาเก็บนำกันมา
เด้อ มาเก็บเห็ดเด้อจ้า เต็มกกไม้อยู่
เอาใส่ก่อน ใส่ก่อน
เอาลุ่มๆ อย่าเหยียบ อย่าเหยียบ เอาพุ่นก่อนก็ได้ หลายคักหลายเนี่ย อันนี้บ่เอาดอกเนาะ
เอาบ่ได้ก็บ่เอา ปาดเลย ปวด ปวดเลย ใส่แล้ว
นะพี่น้อง
บ่ต้องลกเพิ่นขึ้นมา ปาดอย่างเดียว
โอ้ อดใจบ่ได้
เพิ่นย่านลกเลยนะ
อันนี้เอาบ่
บ่เอาละ
อันนี้เอาเนาะ
นี่ เอานี่
โอ้ย ดอกคูบ่เอา
ปาด
โอ้ย จูมนี่แม่พี่น้อง
งาม
งามงาม พุดเกิดดอกเดียวคอละ สองสามดอก โอ้ย พี่น้องเป็นเดิ่นเลยจ้ะ
ดอกสามเพิ่นเฒ่าเนาะ
สี่สองเก็บอยู่นำกัน
เดิ่นใหญ่เนาะ
เดิ่นใหญ่หลาย เก็บนำกันเบิดทุกคนเลย
ครับ หมานแน่มื้อนี้พี่น้อง
แต่ว่ากับบาน
ครับ
ขออภัยในการบาน
เพิ่นบานหลายจักหน่อย
บานหลายจักหน่อย
งามพี่น้อง
งามงาม
พูดนะ
แม่นบ่บ่าวตุ่น เอา เอา เป็นหยังก่อน <laughs> โตป่วน โตป่วน
เพิ่นมาเคลียร์เด้อพี่น้อง
แม่นบ่
ไหน
เออ เน่า พี่วันเคลียร์ขึ้นแล้วหั่น
แดงแดง
บ่ มันเน่า โอ้ย พี่น้อง หลายแฮงจ้ะ มื้อนี้บ่อึดคัก
ครับ มันมาสุดยอดคักๆ
มาสุดยอดคักแม่
เอา
เอา
โอ้ย
เหียกะตา พี่น้องเอ้ย เหียตาจะฟ้าวไหล นี่ อยากได้อันนี้แหละจ้ะนี่
จูม
อยากได้จูมนะคะ
จูมงามๆ พี่น้อง
นี่เป็นบ้าสุด เอาไปให้หมู่เก็บเนาะ หลายพี่น้องเอ้ย หลายแฮง
ไปพี่น้อง โอ้ย พี่ พี่ ไปแล้วพี่ นี่ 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 ดู เห็นไหม ไปแล้ว
เอามาเร็วคักเร็วแน่แท้ ญาติ เร็ว ญาติบ่
โอ้ย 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 โอ้ย
ไอ้ลูกสิญาติ ลูกสิญาติ มาเด้อ
นี่
ทำธุระอยู่ นี่ บุญนะ
พี่น้องเต็มแล้วไปสินี่พี่น้องพุ่น
เต็มค่ะ เอาอีกบ่ เอาอีกจักดอกให้นี่ข้างๆ
เอา
เอาแข็ง
ๆ ครับพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ก็
นี่ค่ะ
เต็มตาแล้วพี่น้อง ครับ จังใดก็ถ้าไปรอชมรอบบ่ายเนาะ สาวจันแรม ครับ รอบเช้านี่คือสิได้พาพี่พาน้องลงก่อนล่ะพี่น้อง เต็มตา
หมอกกวก
โอ้ย หว่านสิบ่ได้เนาะ
ไปพี่น้อง
ครับ จังใดก็ถ้าลุ้นรอบบ่ายเด้อ รอบเช้านี่คงสิได้ลำลาก่อนเด้อ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
พ้อกันรอบบ่ายเด้อครับผม